เอา พนักงานกลแมงลอ เจอแล้ว เจอแล้ว มนุษย์ใต้ดินเจอแล้ว ไป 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 เจออีกแล้ว เจอตัวอีกแล้ว
เขาจะจับ ไปเฮ็ดหนัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ็ดหนัง
เห็นบ่
เฮ็ดหนัง
กลแมงลอ
ลอ สิจับ บาดนี้
ใช้อะไรของ ใช้อะไรมาได้ไหม
ของนั่น บ้านลึกเลยได้ ก็ยังบ่เห็นอยู่ ลึกเห็นวะ
อย่าพึ่ง สิให้จับดอก
<laughs> นี่ยังแบบ ไปเฮ็ดหนัง
เอ๊ะ
ไปเฮ็ดหนัง ไปเฮ็ดหนัง
อย่าพึ่งยังวะ
เจอตัวอีกแล้ว เจอตัวอีก
แล้ว จับเอา จับเอา จับออกมา จับออกมา จับแมงลอนั่น จกเอา จับแมงลอ จกเอา เดี๋ยว มา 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 มันบ่ถึก เออ เอาใช้เอา นี่ดิ ไป
ใกล้แท้วะ มาคือใกล้แท้
อ้าว
มา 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 ฮะ บาวุ่น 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 เย้ เห็นอีกแล้ว
จับ
โอ้ จับบ่นี่เปียตามเพิ่ม
เลย จับขามัน
ไปต้อง เปียไปต้อง
นี่ นี่
ออกตาน ออกไป
โอ้
โอ้ หัววะดิ เฮ้ย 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 อะไร
อ่ะ จกเอา จกเอา จับเอา
พอแล้ว
ย่างไปทางพุ้นแหละ เห็นบ่ เห็นบ่ คุยมันน่ะ ไอ้หมอก ปูนจึงปึง จับเอา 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 จับเอา
ปากเขียว
เออ เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม เห็นบ่ล่ะ
เห็น
เข้าเบื้องนี่ก็จก โอ้ย เห็นแล้ว ใส่เป๋า เข้าฮ่มอีกทาน
เก้าแล้ว เก้าแล้ว บ่แม่น เก้าบ่แม่น 10 แล้ว เย้ 10 แล้ว 10 โตแล้ว 10 โต 10 โต 10 โต บ่ยัง พอแล้ว อีกบ่บา คุยให้เบิดแล้วบ่บา บา